สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมเข่ง สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพราะฉะนั้นสีที่ได้ออกมาเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองๆอมน้ำตาล คล้ายๆกับน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ถ้าใครอยากได้ขนมเข่งสีนี้ก็มาทำตามกันเลยนะคะ ให้เราเริ่มจากการตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปหนึ่งร้อยกรัม ต่อด้วยน้ำตาลทรายแดงหนึ่งร้อยกรัม และสุดท้ายน้ำเปล่าหนึ่งร้อยกรัม จุดไฟขึ้นมาค่ะ ใช้ไฟอ่อน เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลาย นี่ค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วก็ปิดแก๊สได้เลย ไม่ต้องปล่อยให้เขาเดือดต่อนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้น้ำเชื่อมเหนียว นำไปเทพักไว้ในกระมังค่ะ พอน้ำเชื่อมของเราเย็นจนสนิทดีแล้วเนี่ย ก็ให้เราใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป สองร้อยหกสิบ กรัม ต่อด้วยแป้งเท้าครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ใช้มือลงไปนวดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งอย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะคะ พอเรานวดจนได้แบบนี้แล้วเนี่ย ก็ให้เราทยอยใส่น้ำเปล่าลงไป ปริมาณของน้ำเปล่าที่ใช้เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัม เราจะทยอยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็นวดค่ะ นวดไปด้วย ทยอยใส่ไปด้วย นวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ระหว่างที่เรานวดเนี่ย เราจะรู้สึกได้ว่ามือของเราสัมผัสกับเม็ดแป้ง นั่นคือเม็ดของแป้งเท้านะคะ เขาจะละลายยากค่ะ ให้เรานวดไปเรื่อยๆเลย จนกว่าเราจะรู้สึกว่าเขาละลายหมด ตอนนี้แป้งเท้าก็ได้ละลายดีหมดแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำเปล่าที่เหลืออยู่ลงไปได้ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ทยอยใส่ลงไปยังไม่หมดนะคะ ทีนี้ก็นวดต่อขยำต่อจนทุกอย่างเข้ากันดี พอเข้ากันดีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนื้อแป้งที่ได้ก็จะค่อนข้างเหลว เราไม่ต้องมีการพักแป้งนะคะ ให้นำมาหยอดลงบนกระทงขนมเข่งได้เลย อันนี้วิซื้อมาสำเร็จเลยนะคะ เป็นกระทงใบตองแห้ง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่ก้นเนี่ยอยู่ที่ห้าเซนติเมตร ให้เราทาน้ำมันพืชลงในกระทงเนี่ยทุกกระทงเลยนะคะ เวลาเสร็จออกมาขนมจะได้ไม่ติดกระทงค่ะ หยอดกันเลยค่ะ คนด้วยนะคะ แป้งจะได้ไม่นอนก้น เวลาหยอดลงไปเนี่ยเราไม่ต้องหยอดให้เต็มกระทงค่ะ เอาแค่ค่อนๆก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวพอนึ่งเสร็จเนี่ยแป้งเขาจะฟูขึ้นมาอีก ก็จะเต็มกระทงเองเลยค่ะ โดยอัตโนมัติ หยอดเสร็จทั้งหมดแล้วขนมของเราก็จะได้ทั้งหมด สิบเอ็ด เข่งค่ะ ในส่วนของพื้นที่ที่เหลือตรงนี้เราจำเป็นจะต้องนำภาชนะมาวางนะคะ เพื่อที่จะให้หม้อซึ้งของเราเนี่ยแน่น ระหว่างที่เรานึ่งขนมจะได้ไม่ย้วยไปฝั่งนู้นค่ะ เวลาเสร็จออกมารูปทรงจะได้สวย ทีนี้ก็ให้เรานำขึ้นนึ่งได้เลยค่ะ วิได้ตั้งน้ำไว้รอแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เราจะใช้ไฟกลางค่ะในการนึ่งเป็นเวลา สามสิบ นาที ครบ สามสิบ นาทีแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ มาดูขนมของเรากันนะคะ ค่อยๆเปิดค่ะ ระวังน้ำจะหยดลงไปใส่หน้าขนมนี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ เขาจะฟูขึ้นมาแบบนี้แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวพอเขาเย็นตัวลงเนี่ย เขาจะค่อยๆยุบลงเอง พอขนมของเราเย็นตัวลงสนิทวิก็จะใช้ปลายตะเกียบนะคะ จิ้มลงในสีผสมอาหารสีแดงสดชนิดน้ำค่ะ แล้วก็แต้มลงไปบนหน้าขนมแบบนี้ นี่นะคะ ขนมเข่งที่ได้ เนื้อก็จะนุ่มๆแบบนี้เลย จัดใส่ไว้ในจานค่ะ เวลาแกะออกจากใบตองก็จะร่อนออกง่ายๆเลยนะคะ ลองฉีกให้ดูนะคะ นี่นุ่มมากๆเลย อืม รสชาติอร่อยค่ะ หวานน้อยๆ